สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าทุกช่องทางครับพบกับผมติ๊ฟตระกูลมวยกับทัศนะคู่มวยศึกเพชรยินดีครับที่เวทีราชดำเนินวันนี้ครับวันนี้คู่เอกต่อกันสองปอนด์ครับทางด้านของแหลมโพสิทธิ์คุณวสันต์ต่อสองปอนด์ให้กับมังกรเพชรไซมูลสนุกเกอร์คู่นี้ได้คนละอย่างดีคนละแบบนะครับเจ้าแหลมโพเนี่ยแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับสไตล์ของเขานี่เดินชนอยู่แล้วไม่มีเชือกทะลุตกเวทีขณะที่มังกรเพชรก็จังหวะฝีมือนะครับล่าสุดก็พลาดนะครับด่วนมาแต่ว่าวันนี้เจอกับแหลมโพอาจจะคนละสไตล์แต่ว่าใกล้เคียงกันนะครับเดินเบียดหายใจไม่ออกแน่นอนสำหรับทางด้านของมังกรเพชรนะครับวันนี้ถ้ามังกรเพชรนะครับยืนระยะวางซ้ายได้จัดเตะได้ไม่หยุดก็มีโอกาสได้เฮแต่ส่วนตัวมองว่าเจ้าแหลมโพนี่เดินเบียดติดจนเจ้ามังกรเพชรนี่เตะซ้ายเอ่อหาจังหวะเตะได้ได้ลำบากสุดท้ายต้องสู้ในพอสู้ไปแล้วนะครับความแข็งแกร่งของแหลมโพผมเชื่อว่าสองปอนด์วันนี้แหลมโพไม่น่าจะมีปัญหาอะไรก็เลยทำให้คู่เอกวันนี้เนี่ยมองไปที่แหลมโพสิทธิ์คุณวสันต์นะครับส่วนคู่รองชอบไปที่พุทโธไฟเตอร์ muaythai นะครับได้รูปร่างได้ใหญ่องค์ประกอบดูดีกว่าเจเจเองหลังๆดูดีขึ้นมาครับจังหวะฝีมือมีศอกน่ากลัวแต่ผมมองภาพรวมว่าถ้าเบียดเสียดสีไปแล้วพุทโธไม่พลาดโดนศอกผมก็มองว่าน่าจะเบียดกินไปปลายนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับชอบไปที่เพชรประมวลนะครับได้เก๋านะครับกระดูกกระเดี่ยวดูดีกว่าผมมองว่าเพชรประมวลน่าจะอาศัยหลักเหลี่ยมอาศัยความเก๋าของตัวเองนี่แหละนะครับที่เหนือกว่ารุ่นน้องปาดหน้าคว้าชัยได้สำเร็จนะครับศึกเพชรยินดีที่เวทีราชดำเนินวันนี้นะครับชอบไปที่แหลมโพสิทธิ์คุณวสันต์พุทโธไฟเตอร์ muaythai นะครับและเพชรประมวลสามตัวตรงนะครับไม่ชอบอย่าสวนนั่งดูเฉยๆเพราะนี่คือทีเด็ดมั่วแต่แม่นเตือนแล้วนะ